ต้นไม้เหลือคนนึงยังไม่หมดเหลือต้นต้นไม้ แย่งกันปิดดิมึงออกมาก่อนมึงเกินอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นต้องใจเย็นต้องใจเย็น
แปลไว้หน่อยกันไว้หน่อย
คุยกันคุยกันใช้เสียงเยอะเพื่อนล้ม
ขอบวงนะ
เติมคิวหน่อย
คิวล้ม
โฟกโฟกคิวก่อน
ยิงไม่ทัน
ปืนตาย
ขึ้นบีดโยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไปแอคเหมือนกับเฟสปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม เอ็ม ซี ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเรือทำนองเอื้อในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีนข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากจะมีใครก็ชวนไปต่อยแล้วก็ตี อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันกาที่ไหลไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงทอกถอกถูแล้วก็ไถ่เยี่ยไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกูส้นตีนและเกรียนมันเป็นกูเกรียนกงกรรมบางคนสิบแปดปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้นพอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah that's true I never had a big hit I always wonder why you try to keep up with this shit
แล้วมาอยู่เพื่อนดิ
By your mama lipstick you should watch your
อยู่เพื่อนหน่อยอยู่เพื่อนหน่อยอยู่เพื่อนหน่อย
Excuse me and you should mind your business Did you have a minute I will tell you what it is Your dad live and feeling great with it bitch because your mama pussy not that delicious กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลาให้กูล้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบสร้างถิ่นและฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเทือกประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน ตีน
ทุกทุกที่ที่กูไปกูมีแก๊งเว้ยน้ำมันกูเต็มถังอยู่ในแทงเว้ยกูกำลังหาตังกูไม่แห้งเว้ยเงินมันติดอยู่ในแบงค์แต่พวกกูพร้อมจะถอนออกเดี๋ยวพวกมึงจะโดนกูถอนงอกแกจะตายกันอยู่แล้วมึงไม่ต้องสอนหรอกเงินมันเข้าในบัญชีขณะที่ของออกมึงกันของดีพวกกูใส่กันไปสองปอนด์มึงกันของดีพวกกูใส่กันไปสองอ่ะกูมี kush กูมี lean ให้เธอลองไม่ว่ากูจะไปที่ไหนในกระเป๋ามีแต่ของอ่ะ Shorty right all the dick take too long เธอบอกว่าพวกกูเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์เธออยากจะให้พวกกูนะฟังเธออยู่บนอัศจรรย์เหมือนกับ X D อะ baby เธอนั้นอยากจะทำแต่ Shorty text me อะ baby เธอนั้นอยากจะมัน ride บอกกูคล้ายแล้วก็คาวาซากิอยากจะกินกูทั้งเซ็ตเหมือนกับยามาซากิอยากจะคั่วบนกระทะเหมือนกับเทมปายากิ Feel like โอรสไม่ใช่โอตาคาวาอิตอนนี้ปืนกล็อกต่างจากแต่ก่อนแทบประดิษฐ์พี่กูเป็นฉลามกูไม่ยุ่งกับปลาสลิดไม่รู้จักกันไม่ต้องทำเป็นตีสนิทเคยเป็นคนขายตอนนี้กลายเป็นคนผลิตกูขอถามครั้งสุดท้ายมึงจะได้ all rich
แทงไปเลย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 
kiss
ตายตายตาย
เบื่อหน่ายเห็นแต่ควายตอนสปีดมึงอยู่ที่สุดท้ายแล้วตีนไก่นอนคิดกูอยู่กับแก๊งกูทุกวันแล้วกูเช้าเอาลิ้วลอดเช้าเอาเตอร์ตี้แล้วก็เช้าเอาไอ้มอ
ตายตายตาย ตาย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 
แล้วก็เช้าเอาพี่น้องเช้าเอาที่ไฟ
ตายตาย
เช้าเอาซามูสเปเชียลฟอร์ทุกที่ที่กูไปกูมีแก๊งเว้ยน้ำมันกูเต็มถังอยู่ในแทงเว้ยกูกำลังหาตังกูไม่แห้งเว้ยเงินมันติดอยู่ในแบงค์แต่พวกกูพร้อมจะถอนออก